เราจะมาเรียนเรื่องการใส่ Effect Transition การเปลี่ยนหน้าสไลด์ และ Animation ภาพเคลื่อนไหวกันนะคะ แนะนำให้สร้างสไลด์และเนื้อหาการนำเสนองานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเพิ่ม Animation เข้าไปภายหลัง เพื่อเพิ่มลูกเล่น และเน้นไปที่ไอเดียการนำเสนอให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ Transition การเปลี่ยนหน้าสไลด์ คือการใส่ลูกเล่น Animation และใส่เสียงประกอบเวลาเปลี่ยนหน้าสไลด์ คลิกไปที่แท็บ Transition จะมีเอฟเฟกต์ตัวควบคุมการเคลื่อนไหวหลากหลายแบบ คลิกเลือกสไลด์ทางด้านซ้ายที่ต้องการใส่ Transition เลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการ หรือคลิกที่สัญลักษณ์ลูกศรสามเหลี่ยมชี้ลงจากบาร์เพื่อดูเอฟเฟกต์ทั้งหมดค่ะ คลิกเลือก Transition ที่ต้องการ จะแสดงตัวอย่าง Transition Effect ขึ้นมา และด้านล่างของเลขหน้าสไลด์ ก็จะปรากฏสัญลักษณ์รูปดาวด้วยค่ะ หากต้องการลบ Transition ที่เลือกไว้ คลิกไปที่สัญลักษณ์ลูกศรสามเหลี่ยมชี้ลงจากบาร์ เลือก None สัญลักษณ์รูปดาวก็จะหายไปค่ะ เมื่อเลือก Transition ที่ต้องการแล้ว ให้คลิก Effect Option เพื่อกำหนดทิศทางของ Transition ว่าจะเข้ามาลักษณะไหนค่ะ จากนั้นเลือกใส่เสียงประกอบ Transition ไปที่ Sound คลิกสัญลักษณ์ลูกศรลง จะมีเสียงประกอบที่กำหนดไว้ เลือกเสียงประกอบที่ต้องการ แล้วคลิกไปที่ Preview เพื่อดูตัวอย่างการเล่นค่ะ หรือต้องการใส่เสียงประกอบอื่นๆ ไปที่ Sound คลิกสัญลักษณ์ลูกศรลง เลือกไปที่ Other Sound เพื่อเลือกไฟล์เสียงจากคอมพิวเตอร์ นามสกุลไฟล์จะเป็น .wav นะคะ หากต้องการให้เสียงประกอบเล่นวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเปลี่ยนสไลด์ ไปที่ Sound คลิกสัญลักษณ์ลูกศรลง เลือก Loop until next sound ค่ะ Duration คือการปรับระยะเวลาของ Transition คลิกสัญลักษณ์ลูกศรขึ้นหรือลง เพื่อตั้งค่าเวลาตามที่ต้องการ เสร็จแล้วคลิกไปที่ Preview เพื่อดูตัวอย่างการเล่นค่ะ Advanced Slide ปกติแล้วโปรแกรมจะติ๊กช่อง On Mouse Click หรือการคลิกเมาส์เปลี่ยนสไลด์เป็นค่าเริ่มต้น ซึ่งเราสามารถเลือกหรือไม่เลือกติ๊กช่อง On Mouse Click ก็ได้ และเลือกกำหนดช่วงเวลาเปลี่ยนสไลด์ได้เองค่ะ หลังจากตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย ต้องการนำ Transition ไปใช้กับทุกสไลด์ในงานนำเสนอ คลิก Apply to All สังเกตได้ว่าทุกหน้าของสไลด์จะมีสัญลักษณ์รูปดาวปรากฏอยู่ค่ะ หากเราต้องการทำให้ข้อความหรือวัตถุในสไลด์เป็นแอนิเมชันหรือภาพเคลื่อนไหว ให้เลือกข้อความหรือวัตถุที่ต้องการ คลิกไปที่แท็บ Animation จะมีเอฟเฟกต์ตัวควบคุมการเคลื่อนไหวหลากหลายแบบ เลือกลักษณะของการเคลื่อนไหวตามที่ต้องการ หรือคลิกที่สัญลักษณ์ลูกศรสามเหลี่ยมชี้ลงจากบาร์ เพื่อดูเอฟเฟกต์ทั้งหมด โดยจะแบ่งออกเป็น 4 รูปแบบ คือ Entrance คือ ลักษณะที่วัตถุเข้ามาในหน้านั้นครั้งแรก Emphasis คือ การเคลื่อนไหวหรือการเน้นที่ทำให้วัตถุเด่นขึ้นมา Exit คือ ลักษณะที่วัตถุหายไปจากหน้านั้น Motion Path คือ ทิศทางการเคลื่อนไหวของวัตถุในหน้านั้น เลือกแอนิเมชันที่ต้องการ จะแสดงตัวอย่าง Animation Effect ขึ้นมา จากนั้น คลิก Effect Option เพื่อกำหนดทิศทางของ Animation ที่เลือกค่ะ หากต้องการใส่ Animation เพิ่มเติม โดยไม่ให้ไปแทนที่กับ Animation เดิมที่เลือกไว้ คลิก Add Animation แล้วค่อยเลือก Effect ไปใส่ค่ะ สังเกตได้ว่าจะมีกรอบสัญลักษณ์ตัวเลขเรียงตามลำดับขึ้นมานะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนการจัดลำดับแอนิเมชัน คลิก Animation Pane จะปรากฏแถบเครื่องมือทางด้านขวา แสดงแอนิเมชันที่เลือกไว้ในหน้านั้นๆ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนลำดับที่แสดงได้ โดยเลือกแอนิเมชันที่ต้องการ คลิก ลูกศรขึ้นหรือลงเพื่อเปลี่ยนลำดับ หรือคลิกลากแอนิเมชันไปไว้ตรงลำดับที่ต้องการค่ะ เสร็จแล้วให้คลิก Play All เพื่อดูตัวอย่างการเล่นแอนิเมชัน และเราสามารถคลิกสัญลักษณ์ลูกศรลงด้านข้างแอนิเมชัน เลือก Timing เพื่อตั้งค่าการหน่วงเวลา และระยะเวลาของแอนิเมชันได้อีกด้วย ถ้าต้องการเลือกลักษณะของการเริ่มแอนิเมชันไปที่ Start คลิกสัญลักษณ์ลูกศรลง On Click คือจะเล่นแอนิเมชันเมื่อทำการคลิกเมาส์ With Previous คือเล่นแอนิเมชันใหม่พร้อมแอนิเมชันก่อนหน้า After Previous คือเริ่มอัตโนมัติตามหลังแอนิเมชันก่อนหน้า Duration คือการปรับความยาวของแอนิเมชัน คลิกสัญลักษณ์ลูกศรขึ้นหรือลง เพื่อเปลี่ยนความเร็วของแอนิเมชันที่แสดงค่ะ Delay คือการปรับการหน่วงเวลาของแอนิเมชัน คลิกสัญลักษณ์ลูกศรขึ้นหรือลง เพื่อกำหนดเวลาที่ต้องการหน่วงก่อนที่แอนิเมชันจะเริ่มเล่น Reorder Animation คือการจัดลำดับตำแหน่งแอนิเมชัน Move Earlier คือเลื่อนแอนิเมชันไปก่อนหน้า Move Later คือเลื่อนแอนิเมชันไปทีหลัง เมื่อเสร็จเรียบร้อย ควรตรวจสอบ Presentation ก่อนการนำเสนอ และควรระวังการใส่เอฟเฟกต์ที่มากเกินจำเป็น จนส่งผลแง่ลบแทนด้วยนะคะ